สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาอัปเดต Lucky Quiz นะครับอ่ะมาดูว่ามันยังจ่ายหรือเปล่านะครับ คือผมถอนไปสองรอบก็คือมันจ่ายนะก็คือสิบบาทแล้วก็สิบห้าบาทนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมได้จากคะแนนเชิญเพื่อนนะส่วนคะแนนหาเองโอ้โหได้ยากมากนะครับอ่ะทีนี้มาดูส่วนของคะแนนไอ้คะแนนเชิญเพื่อนนะครับ เนี่ยประวัติการถอนผมถอนไป ก็คือมีสิบห้าบาทแล้วก็สิบบาทนะครับ ในส่วนของสามสิบบาทเนี่ยไม่ได้อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยมาถอนดูอีกรอบหนึ่งว่ามันจะได้ไหมอ่ะดูสิบห้าบาทแล้วกันนะครับอ่ะอ่ะมาขึ้นยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบนี้นะครับแปลว่าไม่ได้ละ คือมันถอนได้แค่รอบเดียวนะครับ ก็คือมีสิบบาทแล้วก็สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมถอนไปละ มันไม่ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่จะเล่นนะครับ คือได้ค่อนข้างยากนะ ถ้าไม่เชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเนี่ยก็ถอนได้แค่สองยอดนะครับ มีสิบบาทแล้วก็สิบห้าบาทอ่ะสามสิบบาทเดี๋ยวผมลองถอนอีกรอบนึงว่ามันจะได้ไหมอ่ะมันก็ขึ้นแบบนี้นะครับอ่าจำนวนถอนออกในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอ่ะลองถอนเงินอีกจำนวนหนึ่งอ่ะอันนี้ไม่ได้ละ เพราะว่าถอนไปสามยอดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดต ในส่วนของอีกอันนึงก็จะเป็นการดูโฆษณานะครับอ่ะมันก็ผมคิดว่าน่าจะถอนได้สองยอดเหมือนกัน มีสิบบาทแล้วก็สิบห้าบาทนะครับ ในส่วนของสามสิบเนี่ยหลายคนเคยถอนแล้วมันไม่ได้นะครับในการดูโฆษณานะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็มาอัปเดตนะในส่วนตัวผมไม่แนะนำให้เล่นเท่าไหร่ถ้าเราไม่ถนัดเชิญเพื่อนเนี่ย ผมว่าได้ยากอยู่นะ แต่ถ้าจะเล่นนะครับถอนสิบบาทแล้วก็ลบแอปลบแอปทิ้งเลยดีกว่านะครับอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ